สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับนี่เป็นเศียรองค์พระพิฆเนตรแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับมีสามสีนะครับมีสีชมพูสีม่วงและสีน้ำเงินนะครับเห็นไหมครับเท่ากับเป็นพลอยเนื้อฮกซิลนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับผมส่องกับอากาศนะครับน้ำหนักองค์นี้นะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ หนัก เก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า กะรัตนะครับถือว่าเป็นองค์ใหญ่นะครับนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับผมจะบอกถึงสรรพคุณนะครับ พลอยทับทิมนี่นะครับในตำราต่างๆทั่วโลกเขียนระบุไว้นะครับท่านผู้ใดได้ครอบครองจะนะครับจะเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบเข้าจากวานนะครับผมอธิบายสั้นๆนะครับที่เขามีสรรพคุณคุณประโยชน์มากเพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอยนะครับท่านผู้ชมไป search Google ได้นะครับแล้วข้อสำคัญเป็นทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับองค์องค์เศียรพระพิฆเนศองค์นี้นะครับจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลมหาศาลจะช่วยระบบร้อนเย็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟธาตุว่านธาตุจิตของร่างกายคนเราสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายไหมครับสรรพคุณคุณประโยชน์ของทับทิมนะครับราชาพลอยมหาศาลและยิ่งมาแกะเป็นองค์พระพิฆเนศเทพปัญญาเทพศิลปะเทพความสำเร็จองค์นี้นะครับเป็นเศียรพระพิฆเนศนะครับแล้วก็เป็นพลอยสามสีเนื้อฮกลกซิ่วนะครับยิ่งเสริมบารมีทวีคูณนะครับเรียนผู้ชมนะครับผมให้เชิญถูกๆเองนะครับนะครับกะลันตกร้อยบาทเศษๆนะครับองค์นี้ ห้าพัน บาทเองนะครับซึ่งจะหาไม่มีแล้วนะครับนะครับเพราะเนื้อพลอยโปร่งใสด้วยนะครับนะครับเรียนผู้ชมสนใจนะครับเรียนผู้ชมโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับฝั่งธนนะครับเรียนผู้ชมนะครับไม่ควรพลาดนะครับองค์นี้ถูกมากนะครับหาไม่มีแล้วนะครับแล้วข้อสำคัญเมื่อท่านผู้ชมมาชมเศียรพระพิฆเนศองค์นี้นะครับนะครับถูกใจนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ยูทูบผมนพภูมิแซ่ตั้งเลยเฉพาะท่านผู้ชมนะครับจะพบกับฟาร์มการผมยังมีภาพต่างๆแกะด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อ search Google ถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีไม่ต่ำกว่านะครับหกสิบองค์อลังการมากนะครับแต่ละองค์เนี่ยนะครับใหญ่มากนะครับไม่งั้นจะ Google ถาม Google จะไม่ลงการันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหาดูที่ไหนไม่มีนะครับไปติดตามชมเล่นใครเครียดเป็นบุญตาที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่มีคำว่าผิดหวังผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคลิปแล้วก็ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากนะครับเรียนผู้ชมไปติดตาม ชมเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วท่านอาจท่านก็อาจจะโชคดีถ้ารู้จักมหาเศรษฐีนะครับช่วยติดต่อภาพปานต่างๆของผมที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ซึ่งแต่ละองค์ราคาสูงเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบางชุดก็มีนะครับผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมครับนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ส่วนองค์พระเศียรพระเนตรองค์นี้สวยมากนะครับไม่มีตำหนินะครับเป็นพลอยสามสีสีชมพูสีม่วงสีน้ำเงินแล้วเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับผมให้เชิญ ห้าพัน บาทถูกมากนะครับเรียนผู้ชมเชิญไปเสริมมือไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับนะครับนะครับ ถูกมากนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ